สวัสดีครับวันนี้นะครับรีวิวนะครับป๋า มากับรถคันหล่อคู่ใจคันนี้รถคันแรกใช่ไหม
คันแรกครับผม
ครับมีหมดกี่คัน6คัน
ครับผม
เห็นบอกว่าจะเอามาทำตั้งหลายหลายคันก็เลยบอกถามมีกี่คันบอกมี6คันแล้วป๋ารู้จักร้านหนูได้ไง
ครับ อยู่ทางเฟซครับดูทุกวันครับ
ดูทางเฟซ ดูทุกวัน
ครับผม
ดูแล้วชอบไหม
ชอบครับ
ตอนแรกป๋าไลน์มาหาหนูนะจองคิวทำรถ
ใช่ครับ ครับผม
แล้วพอถึงป๋าบอกจะย้ายแหนบบอกรุ่นนี้ย้ายไม่ได้มันเตี้ยอยู่แล้ว
ครับผม
ป๋าก็จัดชุดใหญ่เลยป๋าบอกว่าอะไรดีใส่เข้าไปเลย
ครับผม
กับอะไรไม่ดีเปลี่ยนมาให้หมดจัดชุดใหญ่วันนี้ก็จัดล้อให้หล่อๆเลยถูกใจไหม
ใช่ ใช่ครับ
แล้วขับแล้วนุ่มขึ้นไหม
นุ่มขึ้นครับ
นุ่มขึ้นใช่ไหมวันนี้ป๋าก็เปลี่ยนล้อเป็นยางเป็นโช้คล้างให้ดีเปลี่ยนชุดลูกหมากครับ
ครับผม
ก็โอ้เจอลูกค้าอย่างป๋านี่สุดยอดครับลูกค้าอย่างนี้นี่คือ ไม่ต้องถามไม่มีต่อไม่ต้องพูดเยอะใส่อย่างเดียวอะไรช่างบอกว่าดีใส่อย่างเดียวครับใช่ไหมป๋า
ใช่ครับ
<laughs> แล้ววันนี้มาเนี่ย ล้อเนี่ยถูกใจนะ
ถูกใจครับ
ตรงตรงสวยหมด
สวยหมดพี่ใช้ได้ครับเยี่ยมพี่เยี่ยม
ดูร้านหนูดูร้านหนูบ่อยไหม
บ่อยครับทุกวันพี่
<laughs> ก็วันนี้ก็ขอบคุณป๋ามากนะที่มาครับขอบคุณครับครับครับ
ครับครับครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับครับ
เดี๋ยวรีวิวให้ดู นี่นะครับความหล่อนะครับ เจ้ามิตซูนะครับรถคันแรกของป๋าป๋ามี6คันนะครับ นี่ครับ หล่อๆครับ โปรเจกต์เอ็นครับยาง2427ครับหน้า2หลัง3ครับเน้นใช้งานนะครับโช้ค4ต้นนะครับ ล้างไอดีนะครับทำไปครบหล่อๆเลย เจอลูกค้าแบบป๋านี่สุดยอดครับไม่ต่อสักคำ อะไรดีเอาหมดจะทำอย่างเดียวอันไหนทำไม่ได้ยังจะทำเลยสุดยอด